เบเกอร์อะ
เบเกอร์มีกี่ตัว
สองตัวครับครับผม
สองตัว
ในเสาหนึ่ง
ก็ภาษาชี้
เนี่ยครับตามจำนวนไม่มีครับเบเกอร์เนี่ย
แล้วประกอบรับสารภาพไปแล้วว่า แล้วประกอบ
ที่รถนึกว่าไอ้เจ้าของรถบอกว่าไม่ใช่มัน ว่าไอ้นี่ทิ้งไปก็เลยตามมานี่แล้วเจอกำลังนั่งก่อไฟอยู่ในบ้าน บ้านตัวเอง
บ้านอยู่ไหน
ไม่เคยครับอยู่ตรง
ข้าง
ร้านโยมไปไหนครับ ร้านเจลมอาหารป่า
ร้านยายลมร้านยายจักรจันทร์ตรงนั้น
ดัง
อยู่แถวไหนคะที่น้องไป
อยู่บางเตยฮะเนี่ย
แล้วไอ้นี่มันเป็นของแขวงอะไรเนี่ยที่เนี่ย
มันอยู่ในเสา
ในเสา
ทำกันกี่คนคะ
นี่ครับ
แล้วเอาไปจำหน่ายที่ไหนคะ
ร้านของเก่า
ฮะ
ร้านของเก่า
ร้านของเก่าเหรอคะแล้วจะเอาเงินที่ได้ไปทำอะไรคะ
เอาไปซื้อ ของกินให้ลูก
อ๋อมีลูกกี่คนคะ
มีลูกสี่คนครับ
โอ้โหสี่คนเลยเหรอ
ผม
โตหรือยังคะลูก
ก็ลูกก็เป็นโตสองคนกับเล็กสองคนครับ
เหรอทนโตสุดเท่าไหร่คะอายุเท่าไหร่
ประมาณ19ครับ
19เหรอ
เพิ่งโดนรถชนออกมาเมื่อวานเนี่ย
เหรอแล้วเรามีอาชีพอะไรคะ
ผมไม่มีอาชีพผมยังไม่มีงานทำครับ
อ๋อแล้วภรรยาล่ะ
ภรรยาก็ไม่ทำงานครับเพราะว่าเขาขาหักแล้วก็
โอ้
ไม่รู้จะทำงานที่ไหนครับรถลาก็ไม่มีเลย
ค่ะแล้วเราเป็นคนที่ไหนคะเนี่ย
คนที่นี่ครับ
เคยทำมาไหมเคยมีคดีอะไรไหม
มีแต่คดีอื่นครับไม่มีคดีครับ
อ๋อ
ครั้งแรกครับ
เงินได้ก็ไปซื้ออาหารเลี้ยงลูกกันเหรอคะ
เป็นคดียาเสพติด
ค่ะมันราคาเท่าไหร่อย่างเงี้ยที่เอาไปขายนะ
ก็มันไม่แพงมันไม่แพงเท่าไหร่ครับแต่มันก็ มันเป็นของหลวงครับ
ค่ะ แล้วเราใช้ยานพาหนะอะไรอ่ะ
มอเตอร์ไซค์ครับ
มอไซค์นี่ของใครของเราหรือ
ของเพื่อน
ของเพื่อนยืมเพื่อนมา ค่ะ เราไปลักช่วงเวลาไหนคะ
เนี่ยครับช่วงแบบประมาณ
กลางวันน่ะแล้วกี่โมงคะที่เราไป
ประมาณ 10 โมงกว่า
แล้วเราเคยไปลักที่ไหนมามั่งคะ
ไม่เคยครับ
อ๋อยังไม่เคยเลยเหรอ ค่ะแล้วเราอยากจะบอกอะไรไหมเนี่ย พูดอะไรไหม
เราจะฝากไว้ว่า อย่าไปทำนะครับมันไม่ดี
แล้วเราไม่ได้หางานทำแล้วเหรอ
คือว่าผมพยายามหาแต่มันตอนนี้งานทำหายากมากครับเพราะว่าอะไรก็รถลาผมก็ไม่มีมันลำบาก
โอ้โห
ผมต้องยืมรถข้างบ้านเขาส่งลูกส่งเต้าทุกวันบางที
แล้วทีนี้เราถ้าเราไม่อยู่แล้วใครจะส่งลูกล่ะ
เนี่ยครับปัญหาหนักของผม
คนเล็กกี่ขวบนะคะ
คนเล็กเพิ่งจะ วัน11 ขวบ
11 ขวบคนโตนี่19คนเล็ก 11
ครับผมคนโตนี่เพิ่งจะโดนรถชนออกมาวันเอาห้องไอซียูจะกลับบ้านแล้ว
แล้วเราจะทำยังไงกันเนี่ย
เดี๋ยวก็ ต้องให้แฟน ดำเนินชีวิตต่อไปครับให้อยู่ให้ได้
อืม
ผมก็ไปรับกรรมเอาครับ
อืม
เพราะผมทำกรรมไว้
อืม
นะครับ
ค่ะ คนนึงประมาณเท่าไหร่อันนี้มันประมาณถ้าเราไปขายจะประมาณ
เราก็ต้องดำเนิน
มันจะมีราคาอยู่ไง
ได้เท่าไหร่
200 บาท
200 บาท
คอย
อ๋อ
โทรศัพท์
ใช่
ผมจะไปหลักกิโล
เดี๋ยวท่านจับเป็นคิดก่อน
มันจะมีราคากลางของที่แบบเขาประกาศใช้ของแพง
เดี๋ยว
ขนาด
ท่านลงมา
เขาบอกว่า200 บาทถ้าราคาของหลวงนี้เท่าไหร่คะ
ฮะ
มันก็น่าจะ
อ๋อ
คือมันก็จะแพงนะ
ตอนแรกเขาว่าจะไม่ชี้หรอกครับ
โคมเนี่ยมันประมาณ 4,800 เสา 9,000 ฐาน 5,000 ใช่ไหม 14,000เดี๋ยวนะ 20,000 14,000ประมาณ 20,000แล้วเสาต้นหนึ่งประมาณ 39,000อ่ะก็ประมาณถ้าอุปกรณ์สำเร็จที่แบบว่าที่ขายท้องตลาดอ่ะมันจะอยู่น่าจะเกือบหมื่นนะแต่ว่าไปขายจริงมันก็ได้ไม่กี่บาทอย่างเงี้ย
อันนี้เป็นเสาไฟฟ้า
เสาส่องสว่าง
เสาส่องสว่าง
เสาไฟกิ่ง
อ๋อ
เสาถนน
ของอะไรคะเนี่ย
กรมทาง
กรมทางหลวงเลยใช่ไหมคะอ๋อ ค่ะ อันนี้คือ
ไม่ครับผมไม่ได้ส่งอัยการอย่างเดียวเลย
ตอนเสพก่อนขอเข้ามาแล้ว
อุปกรณ์ที่เขาใช้ใช่ไหมคะ
ครับ
ตอนเสพเลยว่าพร้อมจักรยานยนต์
มีตัวเดียวเนี่ยเหรอใช้สามารถใช้ได้หมดเลยเหรอ
เฮ้ยเราเสพนี่เราเจอที่บ้านเนาะ
เราเจอที่บ้านจักรยานยนต์
เสพอย่างเดียวเนาะไม่ต้องมีขับเนาะไม่ขับเนาะ
เนี่ยเหรอ สามขา
เพราะมันไม่ขับอยู่แล้ว
ผมจะบอกว่าจักรยานยนต์น่ะ
อืม
ก็ไม่ได้
นี่อะไรไม่รู้
เพราะว่าเราไปเจออีกที่หนึ่ง
ใช่ใช่ โอเค
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมเอามาจอดไว้ข้างบนแล้วผู้กองก็
มีแค่ 3ตัวเนี่ยนะคะ
เดี๋ยวผู้กองกันได้เลยเดี๋ยวผู้กองตรวจยึดเอง
อุปกรณ์มีแค่นี้เอง
ครับเดี๋ยวตัวเสพตัวหมายจับกับตัวพฤติการคร่าวๆว่าไอเนี่ยมันไป
โอ้โห
ลักอ่ะ เดี๋ยว
อืม
ครับ
โอเค
ครับ
หน้าคุณเยอะจะ
จะถามว่าจับคนร้ายได้ที่ไหนคะ
จับคนร้ายได้ที่บ้านพักนะครับครับที่บ้านพักของคนร้ายที่ตำบลบางเตยครับครับ
คนร้ายนี่มีกี่คนนะคะ
คนร้าย ตอนนี้รับว่า กระทำผิดเพียงคนเดียวครับไม่ได้ซัดทอดไปทาง
อืม
เพื่อนคนอื่นครับ
อืม
รับว่าทำคนเดียว
ค่ะได้แล้วเขาเอาไปจำหน่ายที่ไหนนะคะ
เห็นว่าเอาไป ขายที่ร้านของเก่าครับครับ
อืม
ในเขตพื้นที่ครับ
ราคาเนี่ยเท่าไหร่คะประมาณเท่าไหร่
ราคาเขารับซื้อตามน้ำหนักครับเห็นบอกว่าตามน้ำหนักครับซึ่งก็ไม่
อืม ไออย่างทองแดงนี่มันเท่าไหร่นะ ราคา
ทองแดงนี้เขาจะรับซื้ออยู่ เป็นกิโลครับกิโลละถ้า
อืม
ประมาณร้อยกว่าบาทครับ
อืม ค่ะ แล้วก่อนหน้านี้เขามีคดีอะไรไหม
ก่อนหน้านี้ก็รับว่าเคยถูกคดีเสพยาเสพติดครับเม
อืมื่
อปีที่แล้วครับ
เขาบอกว่าจะเอาเงินไปทำอะไรนะคะ
ว่าทางครอบครัว มีลูก4 คนครับซึ่งภรรยาก็ไม่ได้ทำงาน
อืม
ก็เอาเงินไปเพื่อ เลี้ยงดูครอบครัวครับ
ค่ะเขาใช้ยานพาหนะอะไรนะคะ
ใช้รถจักรยานยนต์ครับเป็นยานพาหนะซึ่งเป็นรถของเพื่อนที่ยืมมานะครับในวันที่ถูกจับกุมในวันนี้ครับ
อืม ค่ะ ช่วงเวลาที่เขาลักขโมยเขาจะช่วงเวลาไหนคะ
ช่วงเวลากลางวันครับช่วงเวลากลางวันของวันนี้นะครับที่มีพลเมืองดีเข้าไปเห็น แล้วเขาก็แจ้งเบาะแสมาทางตำรวจครับ
อืม ค่ะ นอกจากบ้านสร้างแล้วมีที่ไหนบ้างคะพอทราบไหม
เท่าที่สอบเบื้องต้นเขารับแค่ว่าทำในพื้นที่ที่เดียวครับ
ทำที่เดียว
ครับ
แล้วเราจะตั้งข้อกล่าวหายังไงบ้างคะ
ก็เบื้องต้นก็เป็น ก็คือลักทรัพย์โดยใช้ยานพาหนะครับครับผม
อืม ค่ะนอกจากนี้อยากจะกล่าวอะไรไหมคะ
ก็ ตอนนี้มันก็ยังมีเรื่องการทรัพย์สินของทางกรมทางทางแขวงการทางนะครับที่มีการสูญหายก็คือพวกหม้อแปลงไฟฟ้า แล้วก็
อืม
เนี่ยครับอุปกรณ์ ไฟส่องสว่างนะครับ
อืม
ซึ่งได้รับผลกระทบก็คือ ทำให้กลางค่ำกลางคืนรถ ส่องไฟไม่ติดทำให้ถนนมืดนะครับซึ่งจะเกิดปัญหากับ
อืม
ผู้ที่สัญจรไปมาซึ่งตอนนี้ กำลัง มีคดีอย่างเงี้ยเกิดขึ้นในพื้นที่แล้วก็พื้นที่ข้างเคียงครับจำนวนหลายเคสครับ
ค่ะขอทราบชื่อและตำแหน่งของท่านนะคะ
ของผมร้อยตำรวจเอกปัณณวิชญ์บุญชุมครับเป็น รองสารวัตรสอบสวนสภ.บ้านสร้างจังหวัดปราจีนบุรีครับ
ค่ะขอบคุณ
ความเสียหายก็มีอุปกรณ์ภายในเสา
เนี่ย
ค่ะ
มีพวกเบเกอร์พวกแป้น
เบเกอร์ แป้น
พวกสายไฟในเสา
อืม
ไฟเนี่ย
อืม
แล้วก็มีพวก เขาเรียกอะไร ความเดือดร้อนของประชาชน ผู้ใช้รถใช้ถนนอะไรเงี้ย
ค่ะ อยู่ช่วงไหนนะคะที่เขาไปลัก
ช่วงลงสีไอ้แถวบางเตย
ค่ะ ค่ะ
เตย
กี่ต้นคะอันเนี้ย
อันนี้ก็น่าจะประมาณ10อันนั้น น่าจะประมาณ10 13 14 ต้น
13 14ต้น
โอ้
ที่นับได้
ค่ะแล้วเคยหายไหมเคยหายอย่างนี้มีเคยหายไหม
เพราะต้นหนึ่งมันจะมีหกต้น
เยอะแยะครับตอนเกือบตลอดทั้งสายอะครับ
มีหน้าแล้วว่าไฟดับ
ใช่
แล้วสาเหตุที่ไฟดับ
ไม่รวมหม้อแปลงนะไม่รวม
ใช่
เออ
หม้อแปลง
สาเหตุ
แล้ว
นะ
ที่ไฟดับ
ก็โทษว่าทางหลวงทำไมไฟดับตลอดใช่ไหม
เพราะว่าผมอะเก็บหม้อแปลงอะมาให้ส่งตำรวจ3ลูกแล้ว
หม้อแปลง ใช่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 
อืม แถวไหนมั่งที่ว่าหายเยอะที่สุด
ที่โอ้มัน ตามรายทางเลยครับ
ทั้งหมด ทั้งหมดแถวนี้ไหมเฉพาะบ้านสร้างหรือว่าที่อื่น
ก็มี ตรง
ไล่มาตั้งแต่โน่นอ่ะ
เดี๋ยวนะตรงบางพวง 1จุด
บางพวง บางพวงอ่ะลงสะพานมา
อืม
ลงสะพานในตรงข้างมันแม่น้ำมีปลา
เออ เออ
แล้วก็มาตรง เดี๋ยวนะ ตรง ไหนวะคลองบางเขียดอะ
อืมแต่ถ้า
แถวแถวเลยปั๊มเฮียตีไปก็เรียกอะไรนะ
อ๋อ
บางแตง
บางแต่
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหายบ้านสร้างใช่ไหมคะ
บางแตงลูกหนึ่ง
คือเมืองก็มี
เมืองก็มี
เมืองก็มี
เมืองก็มี อันนี้คือไล่เฉพาะแค่มันสร้างไล่เฉพาะ
อ๋อ
ไล่เฉพาะ
จุดที่จะหายเนี่ยโดยมากจะจุดที่ปลอดบ้านคน
อ๋อไม่มีบ้านคน
ที่เป็นทุ่ง
ใช่
ใช่
เป็นทุ่ง
เป็นทุ่งแบบ
เป็นทุ่ง
แล้วก็มีตรงไหนอีกลูกนะ ไม่ใช่ เออเอ้ยอรุณสวัสดิ์ของเมืองแล้ว
ถึงเมืองของเมือง
ค่ะ
ไล่เฉพาะมันสร้าง
อ๋อ อันนี้มันจะอยู่ช่วงตรงไหนของต้นเสา
เอาก็ของเมือง
อยู่ใน
นะ
ต้องดูพื้นที่ตำรวจ
ตัวเสา
ตัวเสาเลยเนาะสวิตช์ปิดเปิดเนี่ยนะอ๋อ
โคนมันนะครับพี่โคนคือมันจะมีฝาปิด
ไม่ มันจะมีฝาปิดอยู่
ค่ะ
คือถ้าเราเปิดฝาออกจะเห็นพวกนี้
อ๋อ อืม
จะเห็นอุปกรณ์พวกนี้
เนี่ยจะเห็นอุปกรณ์พวกนี้
เขาใช้อุปกรณ์เนี่ยไอ้นี่อะไรนะ
เนี่ยตัวนี้มันจะอยู่ข้างในแล้วตัวนี้มันจะเป็นตัวแท่นตัวเนี้ย
อัน นี้จะเป็นแป้นยึด
เนี่ยแป้นยึดตัวเนี้ย
อ๋อเป็นยึดอ๋อค่ะ
เนี่ย
ค่ะ
ตัวนี้
พวกอุปกรณ์
เนี่ยแล้วยึดตัวนี้ไว้นั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ
ที่เห็น อุปกรณ์มันจะเป็นคู่
แล้วยึดไว้
ค่ะ
คู่เห็นไหมนะจะเป็นเบรกเกอร์คู่
อืม อืม
จะเป็นยังไง
ค่ะแต่ก็ยังจับคนร้ายไม่ได้เพิ่งมาจับได้วันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่อันนี้น่าจะเป็นตัวย่อยแต่ว่าอยากได้พวกขโมยหม้อแปลง
เรามีหม้อแปลงก็หายด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ที่แขวนข้างบน
อ๋อเยอะเลยไหมคะกี่ลูก
3ลูกของบ้านสร้างใน3 ลูก
สร้าง
มูลค่า
ของเมืองนี่ มีอรุณสวัสดิ์ 39,000 เมืองนี่ประมาณ3ลูก
อืมมูลค่านี่หม้อแปลงเท่าไหร่
หม้อแปลงลูกเราประมาณ180,000
180,000
แล้วเขาจะไปขายได้เท่าไหร่กันเนี่ยอย่างเงี้ย
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
นี่กี่บาทแต่ยังไม่จับไม่ได้ใช่ไหมคะอยากจะฝากประชาชนทางในช่วยดูแลยังไงบ้าง
ยังจับไม่ได้ ช่วยเป็นหูเป็นตาให้หน่อยครับเดี๋ยวจะเอาป้ายไปติดว่า อะไรนะประกาศถ้าผู้ใดพบเห็นจะ
เบาะแสอะไรเงี้ยครับ
เขาเรียกอะไรแจ้งความ191แจ้งเบาะแสอะไรเงี้ย
ครับ ก็ได้เบาะแส
เดี๋ยวจะเอาป้ายติดนะเพราะว่าเพิ่งไปซื้อลูกแม็กมา
อะไรเงี้ย ขอความร่วมมือขอความร่วมมือ
อันนี้ชื่อท่านชื่ออะไรคะ
ชื่อบุญเรืองครับ
นามสกุล
สุขหอม
ตำแหน่งอะไรคะ
หัวหน้าหมวดทางหลวงบ้านสร้าง
ค่ะอ๋อ